ปี หนึ่งห้าแปดเจ็ด นี่คือเรื่องจริงของอาณานิคมแห่งแรกของอังกฤษในอเมริกา และพวกเขาทั้งหมดหายไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวอาณานิคมกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ชีวิต เดินทางมาถึงเกาะ Roanoke พร้อมกับความหวังที่จะสร้างชีวิตใหม่ พวกเขาสร้างบ้าน ทำการเกษตร และให้กำเนิด Virginia Dare เด็กชาวอังกฤษคนแรกที่เกิดในอเมริกา แต่เมื่อเสบียงใกล้หมด ผู้นำของพวกเขา John White จำเป็นต้องเดินทางกลับอังกฤษเพื่อขอความช่วยเหลือ เขาสัญญากับลูกสาวและหลานสาวว่าจะกลับมาในไม่กี่เดือน แต่สงครามกับสเปนได้ทำให้เขาติดอยู่ที่อังกฤษนานถึง สาม ปี ในปี หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ในที่สุด John White ก็ได้กลับมายังเกาะ Roanoke แต่สิ่งที่เขารอคอยกลับกลายเป็นฝันร้าย หมู่บ้านทั้งหลังถูกรื้อถอนอย่างเป็นระเบียบ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีโครงกระดูก ไม่มีผู้คน มันเหมือนกับว่าชาวอาณานิคมกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ชีวิต ไม่เคยมีตัวตนอยู่เลย ท่ามกลางความเงียบ เขาพบเบาะแสเพียงอย่างเดียวที่เหลืออยู่ นั่นคือคำปริศนาคำเดียวที่ถูกสลักไว้บนเสาไม้ Croatoan มันหมายถึงอะไร บทสรุปและ สาม ทฤษฎีที่เป็นไปได้ทั้งหมด รอคุณที่ YouTube ที่เดียวเท่านั้น